สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วครับ วันนี้เราจะพามาเปลี่ยนซีลข้อเหวี่ยง Honda Wave ครับ รุ่น Wave 100 S รุ่นสตาร์ทมือนะครับผม ตัวนี้จะมีซีล2ตัวนะครับ มีซีลตัวเล็กแล้วก็ซีลตัวใหญ่ครับผม2ชั้นนะครับ ซีลตัวเล็กจะอยู่ติดอยู่กับไอ้ เฟืองสตาร์ทนี่นะครับ ก็มี2ขั้นตอนนะครับ2ตัว ก็เปลี่ยนพวกนี้ก็ จบปัญหาเรื่องน้ำมันซึมนะครับ ตัวนี้จะเป็นซีลตัวใหญ่อยู่ด้านในนะครับ เราแคะออกมาก่อน ครับน้ำมันจะไหลเยิ้มออกมาตรงนี้เลยนะครับถ้าแคะออกมาแล้ว น้ำมันตกค้าง ซีลตัวนี้มันแข็งตัวครับมัน น่าจะกักน้ำมันไม่อยู่นะครับผม มันจะอยู่ตรงนี้นะครับซีลตัวใหญ่ ก็มาเช็ดทำความสะอาดก่อน ประกอบซีลเข้าไปนะครับเช็ดคราบน้ำมันออกก่อน ครับตัวนี้จะเป็นด้านนอกนะครับตัวนี้จะเป็นด้านในนะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นซีลตัวเล็กนะครับ ครับเราก็ได้แคะออกมาเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้มันก็จะอยู่นี่นะครับอยู่เพลาข้อเหวี่ยงครับ ทำความสะอาดก่อน ครับก็เรียบร้อยครับผมเราก็มาประกอบกันครับ ก็เรียบร้อยนะครับผม เดี๋ยวผมเสร็จแล้วก็จะล้างทำความสะอาด คราบน้ำมันตรงนี้นะครับ ที่มันเยิ้มใส่ในคอยล์นี่ครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ